สวัสดีค่ะ วันนี้เจมาขุดเผือกที่ ทุ่งลูกนก อำเภอกำแพงแสนนะคะ วันนี้มาขุด7 ไร่ค่ะ หัวก็รวมๆนะคะ ไม่ใหญ่ค่ะ เขามีธงชาติปักด้วยนะคะ สุดเขตกำแพงแสน ทุ่งลูกนกนะคะ มีธงชาติประเทศไทย ติดด้วยนะคะ ยังไม่8 โมงนะคะ ถ้า8 โมงจะเคารพธงชาติค่ะ นู่น เผือกเราไปถึงต้นไม้กลางแปลงเลยนะคะ สองข้างนะคะ ซ้ายขวา ตรงนี้ก็คือ ถนน ระหว่างซ้ายขวา จะรกหน่อยนะคะ หวัดดีแม่ลี
นี่จ้ะ เอาน้ำ
ขุดให้หมดนะ ขุดเกลี้ยงๆ แหวกหญ้าให้หน่อยนะ
แหวกหญ้าหมูก็ตื่นตัว
แหวกหญ้าให้หน่อย หน้านี้หน้าใครวะเนี่ย หน้าไอ้อาม
หาทางเข้ายังไม่เจอเลย
หน้าไอ้บอยอะ
หาทางเข้าไม่เจอเลยเนี่ย ของก็ไปซาบุไม่มีเวลามาดูแล
ทำงานนี่หิวข้าวแล้วอ่ะ
เมื่อเช้ายังไม่ได้กินข้าวอ่ะ
กินเยอะแยะแหละไม่ไหว กินเยอะเกิน
กินเยอะแล้วหิวได้ไงวะ
ก็ ไม่รู้อะ ไม่สบายไง หมอบอกว่าน่าจะหนักไปทางเหนือ
แล้วหนูฮู้บ่ยาแก้มึนอิหยัง
ยาแก้มึนนะเหรอ
หมอไง
ไม่ใช่เขาให้ยาแก้วิงเวียนศีรษะมากิน
วันนี้แดดดีแดดไม่ค่อยร้อน
นี่มันร้อนอยู่ตรงนี้ มะม่วง เที่ยงมาเลยเนี่ย
29วันนี้เรามาขุดเผือกที่
พี่รุดเอาน้ำไปให้มันกินได้ไหม
ทุ่งลูกนกอำเภอกำแพงแสนนะคะ
เอาน้ำไปแบ่งให้มันกิน มันไม่คอแห้งเหรอ
34
มันร้องตั้งแต่เช้า
30 อามแต่เคียงเดียวเหรอ
ทำไมอยากรู้ไหม
33 34
เมื่อวานนี้หนูโดนโอ๊ย
เป็นไรสมเด็จ
มาแล้วของเสียครับ
นึกว่าไอ้นี่เขาเรียกว่าอะไรนกเล่า
ลูกกระแหม ผมหยุ
นึกว่านกเล่า
ดเล่าไปวันครึ่งแล้ว
หยุดไปวันครึ่งเหรอ
ครับ
ไป เข้าไปได้ใช้สองวันพอ
อามาไปไหนวะเนี้ย
เขาก็จะไปนอนแป๊บหนึ่งไง
ประมาณทั้งวันแล้วเนี่ย
เขาก็จะตั้งหลัก ใส่เลยเนี่ยนะชายส่งมาแล้วกลับบ้าน
เก็บกด
ที่เป็นนั่งยังไงมีร่มด้วย
โอ้ยใกล้เหรอ
เนี่ยพี่นั่งเนี่ยนั่งตรงนั้น
ร่มกลางดิผมลงไป
บอกว่า
ใช่เอ้ยมาใกล้เราก็ได้มา
รักนะจุ๊บ
มันเป็นยังไงมันไม่
วันนี้อย่ายุ่งนะ
ใช่ไหม
อย่ายุ่ง
มาใกล้เราก็ได้
รักเธอนะ รักนะจุ๊บจุ๊บ
ดูเขาพี่เขา เราไม่ได้รักใครง่ายๆเลยนะ รักคนคนเดียว
ตมา
เล่นอะไร
อย่าเลยอย่าเลย
มีปัญหา
มีปัญหาเปล่า
ไอ้คนนี้ซักไม่ค่ะ
มันอาจจะเป็นคุณพ่วงจากที่เคยเห็นมาก่อนแต่มันก็เลยกลับมา
นี่ซักใส่บีดน้ำซักแม่เงี้ยแต่ภาษาทางหน้าบีดน้ำซัก มันเข้มข้น
แค่ไปแล้วเนี่ย แค่ไปที่
ใส่หลายใส่เปลือง
ใจดีก็ไม่ใส่
นูดเขาบอก บีดน้ำมันละมันว่ามันหลายใส่นิดเดียวนะ ไปซื้อร้านไหนมาของปลอมหรือเปล่า
ตอกแตก
ไม่ใช่หลายหรอกน้ำมันหลายฟองมันหลาย
คนละแถวนี้จบเลยเรื่องเงียบไม่ได้
พอดีพวกพี่ทำงาน